อันดับแรกนะคะ เราก็จะต้องต้มน้ำให้เดือดก่อน และเกดก็จะ นำขวดนะคะ ที่จะใส่เนี่ย คือล้างให้สะอาดนะคะ อันนี้เป็นขวดใหม่ที่ซื้อมานะ ล้างให้สะอาดเสร็จแล้วก็นำมาลวกนะคะ ลวกน้ำร้อนนะคะ ทั้งขวดทั้งฝาที่เราจะปิดด้วยนะ ตอนนี้เกดก็จะลวกเท่าไหร่แล้วก็กี่ขวดแล้วก็ทำไปลักษณะนี้แหละนะคะ ก็คือ ต้มให้ ร้อนนะคะ ให้ร้อน แล้วค่อยเอาขึ้นมาวางไว้ แล้วก็เราก็จะใส่ tomato sauce นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแคนอะไรต่างๆ เราก็จะต้องมีการทำการ ฆ่าเชื้อขวดก่อนนะคะ ก็ประมาณ 5 นาทีนี่แหละเพื่อนๆนะคะ 5 นาที ใครที่มีหม้อใหญ่กว่านี้ก็ดีนะคะ ใส่ได้ทีเดียวเยอะเลย ส่วนอันนี้ก็เป็นฝาก็ต้องลวกน้ำร้อนเช่นกันนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อโรคก่อนที่เราจะนำไปปิด ตอนนี้ก็เรียบร้อยพร้อมที่จะแคนแล้วนะคะ จริงๆแล้วเราสามารถเอาขวดกับลิตรพวกนี้เข้าในโอเว่นได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องลวกน้ำร้อนเหมือนที่เกดทำนะ สามารถเอาใส่โอเว่นได้แต่เกดเลือกวิธีนี้นะคะ และนี่ก็เป็นสปาเกตตี้ซอสที่เกดทำใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ นี่ ทั้งหมดนี่แหละ นี่ น่าอร่อยมากค่ะ สามีบอกว่าอร่อยมากนะคะ สามีติดใจ จริงๆเขามีกรวยนะ ใส่มันจะได้สะดวกกว่าไม่ต้องมาเลอะปากขวดนะคะ แต่ว่าเก็บไม่มีก็ใช้อย่างนี้ก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร เราก็สะดวกยังไงเราก็ทำอย่างนั้นนะคะ ก็ใส่จน ประมาณนี้แหละนะคะ เนี่ยประมาณนี้ เราก็จะปิดฝานะคะ สามารถแคนอย่างอื่นได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราต้องทำความสะอาดขอบๆก่อนนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราใส่ไปแล้วเราก็ทำความสะอาด ตรงขอบๆนี้นะคะ เนี่ย ตรงขอบๆ ให้สะอาดนะคะ แล้วเราก็ เอาฝาปิดนะ ก็ต้องเช็ดให้แห้งนะคะ เช็ดให้สะอาด เช็ดให้แห้ง ก็ปิดลงไปลักษณะนี้ แล้วเราก็ใส่ริงลงไปลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ไถให้มันแน่นเลยนะคะ ปิดให้แน่นลักษณะนี้เนี่ย หมุนให้แน่นเลย นะคะ นี่ก็คือเสร็จ เดี๋ยวเราก็จะนำลงไปต้มนะคะ ก็ทำอย่างนี้แหละค่ะ จนครบทุกขวดนะคะ นี่เกดยังเหลือซอสอีกเยอะเลยนะคะ เพราะว่าซื้อขวดมาไม่พอค่ะ
Anderson's, where they used to toss firecrackers after.
Oh, no, that was the Epsteins. The Andersons used to throw garbage into my bedroom window.
เสร็จแล้วนะคะ เราก็เตรียมหม้อแล้วก็นำลงใส่หม้อนะคะ แล้วเราจะนำน้ำใส่แล้วก็นำไปต้มนะคะ ให้เดือดประมาณ 40 นาที 45 นาทีนั่นแหละนะคะ ใส่น้ำให้ท่วมเลยนะ ใส่ได้ 7 ขวดค่ะหม้อนี้ จริงๆเขาก็จะมีหม้อสำหรับไว้ทำ canning โดยเฉพาะนะ หาซื้อได้ตามวอลมาร์ทตามร้านขายทั่วไป แต่ว่าของเกดไม่มีนะ ก็จะใช้หม้อลักษณะนี้
You up, your feet coming down 20 yesterday.
แล้วก็นี่เป็นน้ำที่เกดต้มอยู่นะคะ ต้มไว้แล้ว ก็นำมาเทใส่ ให้ท่วมเลยนะคะ โอ้ขอโทษที เทให้ท่วม ขวดเลยนะ ใส่ไปให้ท่วม แล้วก็นำ หม้อเนี่ยไปต้ม
I had a social media I got some happy Halloween word search and passing out to the kids.
ท่วมพอดีเลยนะคะ พอดีพอดีเลย เนี่ย เดี๋ยวเราก็นำขึ้นเตาเลยนะคะ
Here's one.
ตอนนี้ก็นำมาตั้งเตาแล้วนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้ค่ะ 45 นาที 40-45 นาที แล้วก็มาเปิดดูอีกที ตอนนี้ก็ได้เวลาครบแล้วนะคะ เกดก็ปิดไฟไปแล้วค่ะ แต่ก็จะรอให้เขา หายเดือดก่อนนะคะ จะทิ้งไว้ในหม้อนี้ก็ประมาณ 10 นาที ทิ้งไว้ก่อนถึงจะเอาออกมานะคะ ตอนนี้เกดก็เอาออกมาจากหม้อแล้วนะคะ ก็มาวางไว้ลักษณะนี้นะ ก็เราก็จะรอฟังว่าฝาเขาเนี่ยจะดังปั๊บขึ้นมาไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าฝาดังปั๊บเนี่ยก็แสดงว่าเขาแบบเซียวแน่นนะคะ ก็คือเป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ยินเสียงฝาเขา pop up ขึ้นมานี่ก็ แสดงว่ามันไม่สมบูรณ์นะคะ การ can ของเราไม่สมบูรณ์ ก็มันก็อาจจะทำให้อาหารที่เรา can เนี่ยเสียได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรายังเก็บไว้ในลักษณะนั้น ก็เราจะต้องมาคอยฟังเสียงนะคะว่าอันไหนที่มีป๊อปขึ้นมานะคะ เสียงป๊อปก็คือฝาเขาอัดแน่นสนิทดีนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสำหรับการ can นะคะ นี่แหละค่ะ canning วิธี canning นะคะ ถนอมอาหารถนอมซอสหรือว่าผลไม้หรือว่าพวกพริกอะไรต่างๆ การดองอะไรพวกนี้เราก็สามารถทำแบบนี้ได้นะคะ